ข้าได้เป็นหมอเทวดารักษาได้หายทุกโรค พวกเอ็งเจ็บป่วยด้วยโรคอะไรขอให้บอกมา
พ่อหมอครับ พ่อหมอต้องช่วยผมครับ ผมปวดเข่าหมอบอกเป็นโรคข้อ รักษาก็ไม่หายขาดครับ
โรคข้ออ้างสิไม่ว่า เอานี่ไปกินเลย ยาประดงสายฟ้าผ่ากลางทุ่งนกกระทุงไม่เกรียม รักษาได้หายขาดทุกโรค
หยุดเลยนะพ่อหมอมั่ว
เย้
รู้ไหมว่ายาชุด ยาแผนโบราณ ยาลูกกลอนที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยาแบบนี้ อาจลักลอบผสมสาร sterroid อันตรายถึงชีวิต จำไว้นะคะ ควรซื้อยาจากร้านขายยาที่มีใบอนุญาต และมีเภสัชกรเท่านั้น อย่าหลงเชื่อสรรพคุณยาเทวดาแบบพ่อหมอมั่วนะคะ